มาสวัสดีครับ วันนี้ก็นำชั้นหลานนะครับ เจ้าเยียร์วิบวับนะครับ มาเปิดแบ่งนะครับ เป็นคู่นี้นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ แบบนี้นะครับ พ่อเดียวกันต่างแม่นะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับ เปิดไว้ตัวละ 1,500 นะครับ 1,500 ไม่รวมส่งนะครับ ชื่นชอบก็ทักมานะครับ ตัวเมียตัวนี้ก็จะมีตำหนิตรงนิ้วฝั่งนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการไข่นะครับ ใครชื่นชอบก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0992324633 นะครับ แอดไลน์ก็แอดตามเบอร์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผู้ตัวนี้ก็เป็นแม่ไก่ฝากผสมของเพื่อนนะครับ ของซุ้มไก่ชนเมืองหนาวนะครับ เป็นหลานแสนกลนะครับ ก็แบ่งหลานสาวเจ้าเยียร์วิบวับนะครับ สองตัวนี้นะครับ ชื่นชอบก็ทักได้นะครับ ขอบคุณครับ